ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยอยู่ใกล้เมืองโคราชนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาจะตั้งอยู่ที่บ้านโตนดตำบลหนองระเวียงอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากๆเลย เหมาะกับการปลูกบ้านอยู่อาศัยบ้านยามเกษียณนะคะคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ มีน้ำมีไฟฟ้านะคะ ดินดีนะคะ เหมาะกับการเพาะปลูกนะคะ เราสังเกตว่าแปลงด้านหลังของเรานะคะคุณผู้ชมเพื่อนบ้านปลูกกล้วยลูกใหญ่มากๆเลย แสดงว่าดินดีนะคะ แล้วเขาก็จะมีต่อท่อน้ำประปามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นด้านนู้นนะคะ เหมาะกับการปลูกบ้านได้เลยค่ะ เพื่อนบ้านก็จะอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้เลยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินปลูกบ้านสวยๆนะคะ ไม่ได้ต่ำกว่าถนนเยอะนะคะ แนะนำแปลงนี้นะคะ สนใจสอบถามได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ